ครับก็รู้สึกดีใจอย่างที่บอกว่าคือเราจะดีใจทุกครั้งเลยที่แบรนด์บอกว่าแบรนด์เลือกเราเพราะว่าไลฟ์สไตล์แล้วก็ชีวิตประจำวันของเราความเป็นตัวเราอ่ะมันเหมาะกับแบรนด์ซึ่งเราดีใจมากๆที่รู้สึกว่าการเป็นตัวของตัวเองความเป็นเราอ่ะมันทำให้ แบรนด์เนี่ยเลือกเราใน part แบบเนี้ยครับไม่ใช่แบบเอ้ยเรามีผลงานนู่นนี่แต่ว่ามันเลือกเพราะว่าความเป็นตัวเราตัวตนเราจริงๆแล้วก็เราก็จะ มีแบบ passion ในการทำสิ่งนั้นใช่ฮะ
DNA ความเป็น FILA กับวอคืออะไร
กระปี้กระเป๋าลองสิ่งใหม่ๆแล้วก็แบบ เนี่ยขนาดสัมภาษณ์ผมก็ยังวิ่งอยู่เลยเนี่ย
เอาเหรอวิ่งอยู่แล้วเหรอนะ
เท้าผมยังวิ่งอยู่เลยนะ <laughs> ใช่เป็น
เป็น The Flash
The Flash ครับ ความกระฉับกระเฉง
เออ
ครับแล้วก็เราก็ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วแล้ว FILA ก็เป็นแบรนด์ที่แบบแฟชั่นสปอร์ตก็รู้สึกว่าเหมาะกับเรามากๆครับ
ใส่ในชีวิตประจำวันแค่ไหน
ก็ทุกวันนี้ใส่ทุกวันเลยออกไปก็ใส่รองเท้า FILA ไปเล่นกีฬาอย่างเช่นไปเล่นเทนนิส
อ่า
หรือว่าไปใช้กีฬาที่ต้องวิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่รองเท้าผ้าใบ FILA ครับเพราะว่าใส่สบายแล้วก็จริงๆแล้วเราเล่นเทนนิสแต่เราก็ใส่ FILA มาอยู่แล้วแต่พอมีหลายหลายคู่ หลาย หลายแบบเขาเรียกว่าหลายคอลเลกชันน่ะเราก็สนุกในการแต่งตัวไปตีเทนนิสมากขึ้น
ตอนนี้ออกจากบ้านไม่เคยไม่มี FILA ติดตัวเลย
ไม่มีต้องมีอย่างน้อย1 ถึง 2ชิ้นครับ
อืม ถ้าสมมติแบบให้แนะนำแฟนๆเวลาเขา mix and match ของ FILA ไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยอยากแนะนำยังไง
ผมว่าเป็นเสื้อเขาเนี่ย มันน่ารักมากมันไม่ใช่สปอร์ตแบบสปอร์ตจ๋าแต่ว่าคนที่ใส่ไปเดินใช้ชีวิตประจำวันอ่ะก็ใส่ได้แล้วก็รองเท้าเขาน่ารักมากยิ่งคอลเลกชันใหม่เนี่ยคือ น่ารักจริงๆครับอยากให้ลอง
อยากใส่เวลาใส่มีใส่ปั้นโม่อะไรอย่างงี้บ้างไหม
มีนะ
หรอ
มีครับ
มันปั้นสวยกว่าเดิมไหมเวลาเราใส่ FILA ปั้นโม่
มันก็ active กว่าเดิมอ่ะ
เอาหรอ
มันใส่แล้วรู้สึกมีพลัง
เอาหรอ
รู้สึกแบบ การใช้แรงเพิ่มขึ้น3
เออ
เท่า
อืม หม้อใบนั้นคือสวยเลย
สวยเลยสวยเลยฮะ
เออ นะโอเคงั้นฝากแบรนด์ FILA กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ก็ฝากนะครับ FILA นะครับอยากให้ทุกคนได้ลองใช้จริงๆอาจจะเหมาะกับคุณแล้วก็ใส่แล้วมันจะรู้สึก active มากๆครับอยากให้ลองไม่ใช่เฉพาะใส่เพื่อไปเล่นกีฬาแต่ว่า FILA เนี่ยก็คือใส่ใช้ชีวิตประจำวันได้แล้วก็รองเท้าเขาดีมากๆอยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัสจริงๆครับ
ใครใส่ออกมาจากบ้านนี่วอนวรัตสบตาแน่นอน
ผมหันเลยใครใส่มาผมหันเลยเฮ้ยเป็นเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน
เออ
ใช่
ครับอ่ะทำถึงซีรีส์หน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็จบไปแล้วปิดกล้อง
จบแล้วเหรอจบตอน
ไม่หมายถึง แบบว่าปิดกล้องไปแล้วก็ เรียกได้ว่า ไปเช็ค feedback ดูรู้สึกว่า คนดูรู้สึกว่าเข้มข้นรู้สึกว่าเขาดูแล้วแบบตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันเข้มข้นมาก
อืม
แล้วมันครบรสมากๆครับก็ดีใจมากๆ ที่กระแสตอบรับดี ครับ
คุณไปหายเหนื่อย
หืม
คุณไปหายเหนื่อย
ยังเหนื่อยอยู่
ยังปาดเหนื่อยอยู่เหรอ
ยังมีเหนื่อยตกค้างอยู่แต่ว่ารู้สึกมีกำลังใจแล้วรู้สึกดีใจมากๆคือ การเป็นนักแสดงอ่ะแค่ผลลัพธ์คนดูชอบอ่ะแค่เนี้ยผมก็รู้สึกว่ามันสำเร็จในใจแล้วอะครับ แล้วก็นั่นแหละเป็นบทบาทใหม่แล้วก็ท้าทายมากๆก็คือพอทำออกมาแล้วมันกระแสตอบรับไปในทางบวกอะผมรู้สึกดีมากใจฟูครับ
เส้นทางใกล้แสงเหนือยัง ใกล้ยัง
เรียกได้ว่า
อีกกี่คะแนน
ก็เปิดมา2 EP ก็เทรนโลก2 EP อ่ะที่1เทรนโลก2 EP เลยครับก็สุดยอดมากๆนะ คือไม่ได้คิดไม่ฝันเลยว่า เปิดมา2 EP แล้วแบบ เทรนโลกเลยอ่ะ2 EP
เป้าหมายมันคือยังไง
มันต้อง
เออ
เป้าหมายคืออะไร
เป้าหมายที่จะไปแสง
ที่จะไปแสงเหนือได้
ก็คือไปท้าผู้จัดการไว้นะครับว่าถ้าเกิดได้เทรนโลก5
เหนือ
EP
อืม
เขาจะออกค่าใช้จ่ายการไปดูแสงเหนือให้กับเรา นะครับ
ตอนนี้รู้สึกว่า
ไป2แล้ว
อ่า
จริงๆจะนับ Final Trailer แล้วนะ
เออ
แต่ว่าสงสารเขาเพราะมันใกล้แล้ว
เออแล้วอย่างมีต่อรองไหมสมมติแบบทุก EP มันขึ้นล้านหมดอะไรเงี้ยมันจะได้มากกว่าแสงเหนือไหมยังไงไหม
เออต้องอัพป่ะ
แค่ที่1เทรนโลกเขาก็ปาดเหงื่อแล้วนะ
เออ
ใช่ก็ยังไม่มีการต่อรองใดๆก็ พอซีรีส์มาเราก็แบบพร้อมใจกันดูแล้วก็คือเรายังชอบเลยอ่ะคือชอบ character ชอบเนื้อเรื่องทุกอย่างของซีรีส์ Jack and Joker ครับ
เราได้ไปอ่าน feedback แล้วบอกว่าคนนอกด้อมก็เข้าไปดูแล้วชอบมาก
อ่านครับอ่านเยอะเลย
เออ
คือเรา เวลาว่างเราหมกตัวอยู่กับ #Jack and Joker EP 1 EP 2 อะไรต่างๆเยอะมากก็เห็นคนดูแบบมันเป็นซีรีส์แนวใหม่มากๆคือเป็น comedy แล้วบางคนก็บอกว่า เออมันเป็นเบียว <laughs> แต่เป็นเบียวที่สนุก
เออ
เออใช่เราตอนอ่านบทเราก็คิดอยู่เหมือนกันเฮ้ย นี่มันซีรีส์หรือมันแอนิเมะเนี่ย
อ่า
<laughs> แต่พอเราเล่นไปแล้วเรารู้สึกว่าคนดู รู้สึกว่าดูแล้วมันสนุกอ่ะ
อืม
คือมันนั่นแหละประสบความสำเร็จแล้วครับ
อย่างนี้เรามี
เขามีวิเคราะห์ตัวละครด้วยนะว่าแบบทำไมคนนั้นต้องอย่างนั้นคนนั้นต้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
เขาแบบมีวิเคราะห์ตัวละครอะไรเงี้ยตามอะไรแบบเรา
ใช่ใช่ผมรู้สึกว่า ทั้ง production ทั้งทีมงานอะไรอย่างเงี้ยครับคือเข้าใจเขาเลยว่าเขาต้องทำงานละเอียดกับแต่ละตัวละครมากๆการมีพื้นเพการปูปมอะไรอย่างเงี้ยคือมันตอบทุกอย่าง
เออ
ในการ ในการแสดงหรือว่าเนื้อเรื่องอยู่แล้วอะครับ ทุกคนจะเห็นแล้วก็เข้าใจเลยว่าชีวิตของตัวละครคนนี้ผ่านอะไรมาบ้าง คือเขาเรียกว่าแบ่งส่วน part ของตัวละครได้ดีมากๆครับ ทุกคนจะเข้าใจว่าตัวละครเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแจ็คกับโจ๊กเกอร์ แต่ว่าหลาย ๆ ตัวก็มีปมชีวิตเหมือนกัน
อืม
ครับ
แล้วเพิ่งทิ้งท้ายไว้ล่าสุดหวานมากหมายถึงหน้าคุณหวานมาก
หวานมาก ผมไม่เคยโกหกอยู่แล้ว
อ๋อ
ตอนโพสต์ก่อนที่
เออ
EP 2 จะ on เนี่ยทุกคนไม่เชื่อผมนะครับว่าตอนจบนั้นหวานมาก
อ่ะ เออ
EP แรกอาจจะขม แต่ว่าตอนจบ EP 2 หวานแน่นอน ไม่มีใครเชื่อ
เออ เออ
สุดท้ายหวานจริงฮะ
เออ
หวานแบบเลิศ
เออ
เลิศเลยเหรอ
เลิศ
ขออีกรอบนึงค่ะ
เลิศ
เออ
ค่าได้ค่า เอางี้
เออ inner ตอนได้แต่งลุคนี้มันเป็นยังไงบ้าง
มาเลยครับ พอเราเริ่มมีผมยาวอะ
อ่า
มาละ
มาละ
มาแล้วมันจะเริ่มห่วงสวยกันละ
เออ
ฮะ
ไม่เป็นที่คนหล่อแล้วเหรอไม่เป็นคนสวย
ใช่คือมันจริงๆต้องบอกว่า makeup เขาเก่งมากๆแล้วก็
อืม
costume อะไรเขาเก่งมากๆ คืออย่างที่บอกว่าซีรีส์เรื่องนี้มันท้าทายความสามารถของผมมากตรงที่การปลอมตัวเป็นแต่ละ character เราต้องเป็นให้ชัดเจน แล้วก็ ระยะเวลาในการถ่ายอ่ะบางที ไม่ได้ถ่ายเฉพาะตัวเนี้ย บางทีเราต้องสับเป็นโจ๊กเกอร์ในเวอร์ชั่นปกติอีก
อ่า
การทำงานกับตัวละคร การที่ต้องก่อนถ่ายทำเราต้อง sync กับตัวละครอ่ะ มันสำคัญสำหรับผมมาก
อืม
ทุกคนในกองก็จะเห็นการกิริยาอะไรแปลกๆ จากผมที่แบบตอนแต่งตัวเป็นการปลอมตัวแล้ว ผมก็จะทำแต่นั้นมันคือ ความเข้าใจของผมว่าเวลาทำอย่างนั้นแล้วอ่ะเราจะเล่นได้เป็นตัวนั้นมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
มันหวานทะลุปิดกล้องไหมจ๊ะ
หืม
หวานก็ลูกปิดกล้องไหมจ๊ะ
มันหวานทะลุปิดกล้องใช่ไหมจ๊ะ
รอดู EP 3ได้เลยครับ
มันจะกว่านั้นอีกเหรอ
รอดูได้เลยครับคสขอ่ะ
เออขอ
คสข
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวให้พี่ๆเขาอินเสิร์ต
ได้